สุดยอดพิธีที่เข้มขลังพิธีจตุรพิธพรชัยมหากาพย์แห่งมนต์ขลังอมตะแห่งกรุงเก่าวัตถุมงคล9พระเกจิคณาจารย์ของแผ่นดินรวมไว้วันนี้มาในรูปแบบของเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโล เนื้อทองแดงกระไหลทองคำสร้าง 5,555 องค์สนใจติดต่อ ID Line มาที่ปูพระเครื่องรับประกันพระแท้ครับ ครับสวัสดีครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับ วันนี้เปิดฉากมากับ location นี้ครับท่านผู้ชมที่ได้ยินเสียงอื้อๆอยู่นะครับผมอยู่บนเรือนะท่านผู้ชมครับแล้วผมเดินทางมาตรงบางปะอินกำลังจะข้ามฝั่งนะครับแต่ได้พบได้เห็นกับภาพที่อยู่เบื้องหน้านะท่านผู้ชมครับมีเรือหนักหนึ่งชุดกำลังมุ่งหน้าขึ้นไปสู่วังน้ำวนตรงหน้าวัดพนัญเชิงและวัดบางกระจะนะครับแต่ที่เห็นอยู่ตรงนี้เขียวๆนะท่านผู้ชมเมื่อตอนครั้งหนึ่งหลายเดือนแล้วนะครับที่ผมได้บอกไว้ได้พูดไว้นะท่านผู้ชมนะ ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งก่อนฤดูน้ำหลากจะมาถึงนะครับมันจะมีกอสวะเนี่ยหนาแน่นเลย ไปทั่วพื้นแม่น้ำเจ้าพระยานี้เลยนะท่านผู้ชมครับวันนี้ได้เห็นนะผมรีบถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะแล้วก็เดี๋ยวพูดคุยกันไปนะท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมเกริ่นอย่างนี้นะมันจะมีเรื่องราวของเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องแคมมิ่งนะที่เขาใช้กันนะครับเพราะเรือลำนี้ก็น่าจะ เป็นตระกูลของแคมมิ่งตัวเคเหมือนกันนะเนื่องจากถ้าเกิดเป็นเรือหนักที่มาจากทางทะเลนะแล้วสามารถจะเข้ามาข้างในแล้วล่องออกไปสู่ทะเลได้เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เครื่องตระกูลแคมมิ่งกันนะครับตระกูลเคนะ500แรงม้านะครับเพราะว่ามันอึดมันทนนะเอาง่ายๆเลยพูดกันเข้าใจง่ายๆมันอึดมันทนนะครับก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องยนต์ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จะเป็นเรื่องราวของ เชือก ที่เขาปล่อยยาวๆนะท่านผู้ชม ผมพูดเกริ่นอย่างนี้นะครับวันนี้คลิปจะเป็นในลักษณะนี้นะเพราะเดี๋ยวลำเนี้ยเดี๋ยวถ้าหลุดจากกอสวะนี่มานะท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาต้องปล่อยเป็นเชือกกันยาวๆตรงกอสวะ ที่มันเยอะๆอย่างนี้มันก็เป็นอุปสรรคในการเดินเรือเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับ มันไม่ใช่แค่กอสองกอนะท่านผู้ชมมันหนาแน่นเลยนะมันหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะครับนี่บ่งบอกอีกอย่างหนึ่งว่าใกล้แล้วนะท่านผู้ชมใกล้ฤดูน้ำหลากของเราจะมาถึงแล้วนะครับจะมีฤดูผักตบชวาแล้วกันผมเรียกแบบเนี้ยที่มันมากันหนาแน่นแบบนี้นะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะค่อยๆคุยกันไปนะครับพูดจากันตามภาษาของปูพระเครื่องนะครับเราเล่าเรื่องราวพูดคุยแบบพี่น้องแบบเพื่อนนะครับมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะอยากรู้รายละเอียดตรงไหนบอกกันได้นะเดี๋ยวผมพยายามจะไปหาข้อมูลมาให้นะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เบื้องหน้าเนี่ยท่านผู้ชมเรือเนี่ย กำลังกลับลำนะท่านผู้ชมนะผมก็อยู่บนเรือนี่แหละแล้วก็ถ่ายไปด้วยเลยมันก็เลยจะเห็นมุมเห็นวิวแบบนี้นะมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยถ่ายทอดออกมานะครับ มันจะได้เห็นว่าตรงกลางแม่น้ำเป็นเช่นไรด้วยนะเพราะเนี่ยผมอยู่กลางแม่น้ำแล้วนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมพอเรือน่ะมันใกล้เข้ามานะเสียงของเรือมันก็เริ่มจะบินมาแล้วนะจะลอยก้องๆมาแล้วซ้ายมือ ที่ท่านผู้ชมเห็น นี่เลยจำได้ไหมเอ่ยครั้งหนึ่งที่บางปะอินผมถ่ายไว้นะครับเป็นท่าเทียบ ขึ้นลงของสินค้าเหมือนกันนะมีปูนขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับมีน้ำตาลแล้วก็มีแป้งขึ้นตรงนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ และจากนั้นนะครับก็จะมีรถบรรทุก มาคอยรับอยู่ที่ท่านี้แล้วก็ดำเนินการขนส่งต่อไป รถบรรทุกเนี่ยเข้าออกทั้งรวมถึงรถปูนด้วยนะนั่นหมายความว่าตรงนี้ก็มีปูนขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมครับ ปกติที่เห็นนะเนี่ยแล้วท่านผู้ชมสังเกตทางซ้ายมือนะครับตรงเนี้ยก็จะมีเรือเบาเรือเบานี่คือท่านผู้ชมดูครับเห็นไหมมันสูงกว่าเรือโป๊ที่มาจาก ทางทะเลที่เข้ามานะครับจากพระนครที่เข้ามาแล้วเดินทางมาเนี่ยเทียบกันเห็นไหมครับท่านผู้ชมอันเนี้ยเรือโป๊ที่จอดอยู่อ่ะมันเอาของขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหรือไม่เขาก็คอยลงของอยู่เห็นไหมมันจะสูงนะ5 เมตรนะท่านผู้ชม5 เมตรนะครับความสูงนะถ้ายังไม่ได้ใส่ของลงไปประมาณ5 เมตรได้นะครับ เทียบอยู่ตรงเนี้ยตรงท่านี้เลยนะท่านผู้ชมครับ วันนี้เดี๋ยวก่อนอื่นค่อยๆไปนะท่านผู้ชมนะผมอ่านคอมเมนต์นะครับของท่านผู้ชมหลายๆท่านหลายๆคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องยนต์นะ ผมก็เลยค่อยๆนะครับไปเรียบเรียงมานะครับอาจจะยังไม่ได้ละเอียดลึกนักแต่ว่ามันก็เป็น ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะแล้วก็ทราบถึงเรื่องราวของเครื่องยนต์ตระกูลคัมมิ่งนะครับเอาก่อนอื่นนะ เครื่องยนต์เนี่ยเขาก็เรียกกันเป็นลูกสูบนะครับจะเป็น4สูบหรือว่า6สูบนะยังไม่ได้เรียกเป็นอย่างอื่นนะเรียก4สูบ6สูบแล้วกันนะเข้าใจกันง่ายๆนะครับผม เครื่องยนต์แคมมิ่ง4สูบก็มีนะ6สูบก็มีนะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยใช้ในงานของงานหนักแบบรถบรรทุกก็มีเป็นเครื่องปั่นไฟก็มีแล้วก็มาเป็นเครื่องเรือแบบเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าแบบนี้ก็มีนะครับ ท่านผู้ชมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะค่อยๆไล่กันไปผมไม่ค่อยนึกนะท่านผู้ชมนะว่ามันจะต้องเรียบเรียงกันยังไงนะครับขนาดของแรงม้า ไล่กันไปนะครับที่ระดับ20แรงม้านะท่านผู้ชมนะจนถึง 2,000 แรงม้าเอาสิครับท่านผู้ชมเครื่องแคมมิ่งนะแล้วก็เอาที่มันจัดๆไปเลยคือเครื่องแคมมิ่ง16สูบ 4,000 แรงม้าท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะที่ผมเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ของเครื่องแคมมิ่งนะแต่ที่เห็นอยู่ในเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าที่ออกในทะเลด้วยแล้วก็วิ่งเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยานี้ด้วยส่วนใหญ่จะเป็น แคมมิ่งตระกูล K500 ก็เอาอยู่แล้วนะท่านผู้ชม ปรับแต่ง modify ใส่เทอร์โบเข้าไปสัก2ลูกนะท่านผู้ชมครับ แล้วก็ทำท่อไอเสียให้มันลั่นๆหน่อยนะ มันก็จะรีดกำลังแรงม้ากันออกมาได้อีกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ แบบนี้เลยท่านผู้ชม โครงกันเป็นเหล็กนะ โครงเครื่องโครงหล่อเป็นเหล็กนะครับ ใส่ turbocharger เข้าไปนะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ทีนี้แหละ มันก็จะเปิดอัตราศึกครับ ออกมารีดพลังออกมาได้เต็มที่นะขุมพลังของเครื่องยนต์นะครับตระกูลแคมมิ่งที่ใช้กันอยู่แพร่หลายตอนนี้นะในกลุ่มของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้า อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ เอามาให้รู้กันได้บ้างนะ ตอบคอมเมนต์พวกพี่ๆเขานะครับ ว่าเขาอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรือโยงอะไรประมาณนี้เครื่องยนต์ประมาณไหนนะครับ เอาละท่านผู้ชม นี่มาถึงตรงนี้แล้วท่านผู้ชมครับ ตรงที่ผมบอกไว้นะนี่เห็นไหมครับพอออกมาจากตรงสวะนะตรงกอสวะยาวๆนะเขาเริ่มปล่อยเชือกแบบ พี่ที่เป็นสลังเรือนะเขาก็จะมีหน้าที่ตรงนี้ด้วยนะครับ control กันนะกับพี่กัปตันพี่นายท้ายนะท่านผู้ชม ความยาว ที่ผมบอกไว้ความยาวของเชือก อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ผมก็ปรึกษากับทางด้านกัปตันหนุ่ม กัปตันหนุ่มไฟแรงของผมนะครับ วีระวาลี3นะครับ น้องเวฟนะ สอบถามข้อมูลกันนะครับผมว่าทำไมเขาถึงปล่อยเชือกยาวๆออกมานะท่านผู้ชมครับ เรามาได้ คำตอบแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาย้อนให้ดูตรงนี้ตรงเรือลำนี้ที่มานะท่านผู้ชมครับเสียงอื้อเลยนะ อยู่ใกล้ๆเสียงอื้อเลย แต่ผม ไม่ได้เห็นชื่อเรือของพี่เขานะครับ ยังไงเดี๋ยวเก็บไว้เป็นการบ้านคราวหน้านะ เดี๋ยวผมไปตามลำนี้นะครับ ว่าชื่ออะไรนะเอามานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมท่านผู้ชมเชือกครับ เชือกมันยาวเห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้คือผมแพนกล้องออกมาเนี่ย ให้มันเป็นแบบปกติเลยมันยาวไปเลยนะ ถ้าซูมนี่มองไม่เห็นนะ มันจะเห็นไม่ทั่วแบบนี้เนี่ย พอซูมไปจะเห็นแค่เนี้ย ปกตินะ ที่เวลาเลี้ยวตรงวัดพนัญเชิงแล้วเราจะเห็นได้เลยใช่ไหมครับ เขาบอกว่าถ้าตรงเลี้ยววัดพนัญเชิงเนี่ยจะมีการปรับนะ ให้เหลือประมาณความยาวสัก50ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ ส่วนเนี่ยพออยู่ตรงด้านนอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เขาบอกว่ามันเป็นความสามารถเป็นทักษะของพี่ๆนายท้ายนะครับ แต่ละท่านนะว่าเขาถนัดในการที่ปล่อยเชือกยาวเท่าไหร่นะครับ และการปล่อยเชือกเนี่ยมันมีผลนะทำให้เรือมันวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมครับเป็นการเคลื่อนที่เร็วขึ้นด้วย ยิ่งปล่อยเร็วมันยิ่งวิ่งได้เร็วขึ้นนะอันนี้มันอาจจะเป็นเรื่องของแรงเฉื่อยและก็อัตรานะครับ การเร่งการส่งนะออกไปนะ ให้ตัวกันออกไป แต่ตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่ลำนี้นะครับ ที่เขาปล่อยกันได้สุดแล้วนะนี่ สุดแล้วโอ้โหดูท่านผู้ชม อย่างนี้น่าจะประมาณสัก100 เมตรนะ ข้อมูลที่ผมได้มา100 เมตรก็มีนะครับแล้วแต่ว่าความถนัดเลยความถนัดของพี่นายท้ายแต่ละท่านไม่เหมือนกัน100 เมตรแล้วมันจะ ให้ตัวเร็วขึ้นนะท่านผู้ชมอันเนี้ย ที่เราเห็นอยู่มุ่งหน้าไปเนี่ย พี่เขากำลังจะมุ่งหน้าไป ที่ตรงสามแยกวังน้ำวนที่ตรงวัดพนัญเชิงนะครับแต่ผมมาเจอตรงนี้ก่อนเลยมีโอกาสได้ถ่ายตรงนี้ เราจะเห็นเชือกที่ยาวครับแต่ถ้าตรงถึงวัดพนัญเชิงอ่ะเราจะไม่เห็นเชือกที่ยาวแล้วนะอันเนื่องมาจากพอไปถึงตรงจุดที่ก่อนจะเลี้ยวนะครับที่ผมเคยไปถ่ายทำนะครับเขาจะมีการจับพวงเขาเรียกว่าจับพวงต่อพวงนะฮะก็จะเอาเรือโต่งท้ายอ่ะมาช่วยหนึ่งลำแล้วก็จะมีการย่นเชือกที่อยู่ข้างหน้า จากตรงนี้ที่ไปเนี่ยยาวสัก100 เมตรพอไปถึงตรงหน้าวัดพนัญเชิงนะครับก็จะมีการล่นลงมาเหลือสัก50 40 50อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะแต่คิดว่าน่าจะเป็น50แล้วก็ความสามารถของพี่ๆแต่ละท่านเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่เหมือนกันความชำนาญไม่เหมือนกันบางท่านนี่คือตรงแม่น้ำตรงนี้ก็จะสัก50 60 เมตรและ70 เมตรมันแล้วแต่ว่าเรือน่ะเลี้ยวยากไหม นี่ท่านผู้ชมอันนี้ด้วยนะมันมีผลนะครับว่าเรือลำนี้เลี้ยวยากหรือเลี้ยวง่ายและโป๊ะที่มาต่อกันมาอย่างไรนะอย่างบางคลิปที่ผมเคยถ่ายนะท่านผู้ชมเป็นคลิปเก่าๆนะครับมีการต่อแข็งเกิดขึ้นผมก็เพิ่งจะทราบตอนที่ผมไปถ่ายได้นะครับแล้วผมก็นำมาเป็นวิดีโอจากนั้นนะก็มีพี่ๆที่เป็นกัปตันนะครับก็มาให้ข้อมูลผมพี่ๆสลังเรือก็มาช่วยอธิบายให้ผมฟังนะว่าถ้าต่อแบบนี้มันต่อแข็งมันเลี้ยวยากนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้าตรงวัดพนัญเชิงจริงๆเลยนะเราไม่ได้เห็นเขาปล่อยเชือกยาว100 เมตรแบบนี้แน่นอนครับวันนี้ผมจึงต้องมาที่นี่ครับ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้เลย เราจะได้เห็นแบบนี้นะแล้วเราก็ได้รู้ด้วยกันนะครับวิดีโอของผมทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน YouTube ต่อไปวันหน้ามันจะเป็นตำนานนะครับ เอาไว้ให้ดูกันนะท่านผู้ชมครับยิ่งนานวันไปนะครับวิถีชีวิตของเรือโยงนะครับ ไม่มีใครได้นำมาพูดนะเราก็ไม่รู้นะ ผมพยายามอยากจะตีแผ่ออกไปนะครับ ให้เรื่องราวของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊ะสินค้านะมันเป็นจุดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมันเป็นแหล่งที่ว่าใครมาเที่ยวแล้วก็อยากมาพบมาเห็นนะมันเป็น จุดขายเลย ว่าเวลามาแล้วจะเห็นเรือแบบนี้สวยๆแบบนี้นึกถึงบรรยากาศแบบนี้นะครับ จึงอยากเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและผมก็อยากให้เห็นการทำงานของพี่ๆที่ทำงานอยู่บนเรือนะครับพี่ๆสลังเรือพี่ๆอินเนียนะครับพี่ๆที่เป็นกัปตันพี่ที่เป็นนายท้ายแต่ละท่านเขาทำงานกันเช่นไรนะเพื่อที่จะขนถ่ายสิ่งของอ่ะ เพื่อที่นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในพระนครหรือในที่ต่างๆต่อไป พี่เขาจะได้มีคุณค่าครับ นี่แหละครับ ผมถึงนำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวนะท่านผู้ชมครับ ให้มันเป็นคลิปให้มันเป็นตำนานครับ อีกไม่กี่สิบปีนะ ผมก็ไปจากโลกนี้แล้วนะก็ทิ้งอันนี้ไว้ให้ดูกันนะครับ อาจจะ 20-30 ปีหน้าผมอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะท่านผู้ชมครับ <laughs> และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับนำส่งพวกพี่ๆตรงนี้ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่นะครับ ขออำนาจบารมีพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะครับ คุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับทำทุกภารกิจปลอดภัยครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับ วันนี้กราบสวัสดีครับ